เคยเป็นไหมครับ ตอนเช้าตื่นมา พอเปิดตู้เสื้อผ้า คิดไม่ออกว่าวันนี้จะตัดสินใจใส่เสื้อผ้าตัวไหนดี พอรู้สึกตัวอีกทีก็จะไปทำงานสายแล้ว ชุดที่คุณเลือกมาด้วยความเร่งรีบ มันก็ดูไม่น่ามั่นใจเลย จนทำให้คุณรู้สึกกังวลไปทั้งวัน ฮิลลารี เจนส์ กูรูด้านไลฟ์สไตล์ชื่อดังจากอังกฤษ ผู้เขียนหนังสือชีวิตดีดีแค่เปลี่ยนวิธีตัดสินใจ ช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก การเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย จะทำให้มีแต่ความเครียดทั้งวัน การทำกิจวัตรง่ายๆ ช่วยให้มีพลังจัดการสิ่งไม่คาดคิด มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ปรากฏตัวด้วยเสื้อยืดสีเทาเสื้อเดิม มีเสื้อเหมือนกันเยอะในตู้เสื้อผ้า เพื่อเคลียร์ชีวิต และลดการเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ สิ่งที่เราเรียนรู้ 3 ประการ 1. ช่วงเช้าสำคัญ เลือกทำสิ่งมีความสุขก่อน 2. พลังตัดสินใจมีจำกัด ใช้กับสิ่งสำคัญ 3. จัดระเบียบสิ่งเล็กๆ ด้วยการเตรียมทุกอย่างเมื่อคืนและจัดระเบียบสิ่งเล็กๆ คุณจะมีพลังในการคิดและทำงานมากขึ้น